สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ พาทุกท่านมาเบิ่งการเก็บกู้หอม ของชาวบ้านนะครับ พี่น้องครับโอ้ยเหมือนเหมือนลงแขกเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นเก็บกู้หอมแดงครับ อ้าโอ้มันเป็นหยังคือล่มครับหมองนี่ ว่ามันนอน <laughs> โอ้หัวใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องครับหัวบักใหญ่เลยครับ นี่คือการเก็บกู้หอมแดงของชาวศรีสะเกษ อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ทางพี่ก็มีคือกันครับพี่น้องครับเจ้าของเดียวกันบ่ครับเนี่ยทั้งนี้ โอ้โอ้ บ่โอ้สุดยอดเลย โอ้หัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับเบิ่งครับหัวใหญ่งามครับ เป็นบรรยากาศการเก็บกู้หอมแดงนะครับ พี่น้องครับเบิ่งเอาครับพี่ อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
เอาไปตั้งหัวหน้าใหญ่พุ่นละเข้าข้างพุ่น
อืม ครับ
ที่ดอกกันนะครับที่ดอกกันนั่นสิจับต้มครับ
นั่นแหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศของการ เก็บกู้หอมแดงอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ยแถวๆนี่เป็นหัวจัมโบ้เลยเด้อครับพี่น้องครับหัวบักใหญ่เลยครับ เบิ่งครับพี่น้องครับโอ้ เอาละครับพี่น้องครับพาทุกท่านชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ